สวัสดีครับ ต่อจากเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบห้า นาทีแล้วนะครับ เรามาอยู่นะตั้งแต่เส้นจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบเอ็ด นะครับ เห็นได้ว่าน้ำไม่มีทีท่าว่าจะลดตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ น้ำได้ขึ้นสูงต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ บริเวณรอบๆนะฮะ สังเกตดูรถเมล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณเดินไปข้างหน้านะครับ
เอาดิ ไปเลยขึ้นเลย
น้ำไม่ลงเลยเหรอครับพี่ ขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอครับโอ้โห
ขึ้นเลย
เมื่อคืนผมมายังไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย
อ่าวันนี้ขึ้นเยอะกว่าเมื่อคืน
ก็คือ <coughs> ในซอยนี่เข้าไปตลอดซอยเลยป่ะครับ
ไม่แน่ใจยังไม่ได้เข้า
ตอนนี้ผมได้เข้ามาในซอยจรัญ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ จรัญสนิทวงศ์ สี่สิบเอ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำในซอยนี้ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณออกไปดูข้างนอกต่อนะครับ ตอนนี้นะผมได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำเยอะมาก รถที่ออกมาจากในซอยนะฮะ สังเกตดูข้างหน้านะครับไปเราพาไปข้างหน้ากันดีกว่า นี่เห็นได้ว่าน้ำนี่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้าขึ้นเดินขึ้นมาทางเส้น ของบริษัท ฮอนด้า นะฮะ
ยังไม่ดับเลยมันไปไม่ได้ไฟมัน
โอ้น้ำลึกมากเลยสังเกตดูที่ขาผมนะครับ โอ้ น้ำแรงจริงๆนะครับเนี่ย ถือว่าน้ำเยอะมากเลยนะครับเช้านี้ไม่มีทีท่าว่าจะลงด้วยนะครับน้ำนี่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้อยู่หน้าบริษัทอยู่หน้าโรงแรมทำรงอินนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปเดินไปดูต่ออีกสัก ร้อยเมตรแล้วกันนะครับ เมื่อคืนยังไม่ขึ้นถึงระดับนี้เลยนะครับท่านผู้ชม รู้สึกประชาชนตอนนี้ลำบากมากเลยนะครับ ผมไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับสวัสดี